เจ็ดสิบหก ภิกษุรูปใดพึงโจทภิกษุด้วยอาบัติสังฆาทิเสสไม่มีมูลต้องอาบัติปาจิตตีย์โจทด้วยอาบัติเบาห้ากองก็ดีโจทหานุปสัมบันก็ดีต้องอาบัติทุกกฏ อันนี้โจทภิกษุอื่นด้วยอาบัติสังฆาทิเสสไม่มีมูลนะครับ เราเคยเจอในสังฆาทิเสสเนี่ยโจทภิกษุอื่นด้วยอาบัติปาราชิกไม่มีมูลน่ะต้องอาบัติสังฆาทิเสสใช่ไหมครับโจทภิกษุอื่นด้วยอาบัติสังฆาทิเสสไม่มีมูลต้องอาบัติปาจิตตีย์นะครับต้องการจะหาเรื่องเขานะครับอยู่ดีก็ไปโจทเขานะครับหลวงพี่ หลวงพี่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วใช่ไหมนะไม่แล้วนะหลวงพี่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสนะหลวงพี่ไปทำอย่างนี้ เอาว่าไปนะ นี่เดี๋ยวอ่านดูคำอธิบายให้นะครับ คือไม่มีมูลนะครับเราไม่ได้เห็นเองไม่ได้ยินใครเล่าให้ฟังนะครับไม่ได้เกิดความระแวงสงสัยอยู่ดีหมั่นไส้จะหาเรื่องหรือจะคิดจะประจานเขานะครับก็ไปว่าเขาเลยนะว่าเขาต้องอาบัติสังฆาทิเสสเพราะว่าไปทำอันนี้มานะเขาไปทำอันนั้นมา เนี่ยหลวงพี่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้ววันนั้นน่ะหลวงพี่ไปจับต้องกายหญิงเนี่ยเห็นไหม อยู่ดีหาเรื่องเขานะครับ เนี่ยไปเอาไปอีกดี ถ้าว่าเว้นจากเห็นไม่มีมูลนะครับมีการเห็นด้วยตาเป็นต้น พึงตามกำจัดถึง ในที่นี้หมายถึงใส่ความนะครับ นะใส่ความเนี่ยโจทย์เองก็ดีให้ผู้อื่นโจทย์ก็ดีนะ เมื่อภิกษุผู้ถูกโจทย์รู้ความในทันทีนั่นเองว่าภิกษุนี้โจทย์เราเขาต้องรู้เรื่องด้วยนะครับเขารู้เรื่องปุ๊บภิกษุผู้โจทย์ต้องบัตรไปตีเลยนะครับ นี่ท่านจะอธิบายไม่ยาวนะเพราะว่าคำอธิบายเนี่ย มันจะเหมือนกับโจทย์ด้วยอาบัติปาราชิกไม่มีมูลนะครับต่างกันตรงนี้จากปาราชิกมาเป็นสังฆาทิเสสเท่านั้นเองนะครับเราโจทย์เองหรือว่าใช้คนอื่นโจทย์คือคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆเรานะแล้วโจทย์องค์ที่อยู่ต่อหน้านะครับนะ ก็ใช้ส่งจดหมายส่งทูตพวกนี้ไม่เอานะครับต้องโจทย์ต่อหน้านะครับที่อยู่ใกล้ๆรัศมีหกเมตรเนี่ยนะโจทย์ต่อหน้าอย่างเงี้ยจึงจะต้องอาบัติและเขาต้องรู้เรื่องด้วยนะครับว่าเรากำลังโจทย์เขานะครับนะครบนะครับ ก็จะเป็นไปตี โจทย์ภิกษุนะครับเป็นอาบัติไปตี แต่ถ้าเมื่อกี้นะโจทย์ด้วยอาบัติเบาห้ากองที่เหลือใช่ไหมแต่ถุลใจลงมานะครับนี่ไม่ได้เท่านั้นนะหาเรื่องใส่ความเพิ่มภิกษุด้วยกันเนี่ย นะครับอะไรถุลใจอะไรต่อ ไปตีไปเทศนิยะทุกกฎทุกภาสิทธิ์ที่เหลือนะครับอยู่ดีก็หาว่าเขากินข้าวเย็นอย่างเงี้ย นะพี่เนี่ยกินข้าวเย็นแล้วไปอีกตีแล้วเนี่ยใช่ไหม พี่เนี่ยโกหกเนี่ยหาเรื่องใส่ความเขาเนี่ยไม่ได้นะครับ พวกนี้ยังต้องอาบัติทุกกฎนะ ทีนี้ถ้าใส่ความเณรนะครับก็เป็นอาบัติทุกกฎนะครับทุกกรณีนะ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรยาก
ถ้าองค์นั้นกินจริงๆแล้วครับอาจารย์
อ๋อไม่เป็นไรเขาเราสามารถโจทย์ได้ครับจริงๆครับอืมเราโจทย์เราแนะนำเรานะ
ถ้าเราเห็นเณรไปเด็ด เด็ดหมากไม้มันกินนะครับ
อ๋อก็เนรสามารถกินได้ตอนเย็นใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อก็บอกใครได้ครับเราบอกเราเตือนได้ไอ้คำว่าใส่ความหรือว่าเรื่องมันไม่จริง
ครับ
ตัวเองไม่ได้เห็นไม่ได้ยินใช่ไหมไม่ได้ระแวงอยู่ดีเรื่องหาเรื่องเขาก็เลยไปใส่ความโจทย์เขานะครับ
ไม่เตือนเลยได้ไหมครับมันจะเป็นอาบัติไหมไม่เตือนเลย
อ๋อไม่เป็นไม่เป็นเขาเขา
ไม่เป็นเนาะ เพราะว่ามันเตือนยาก
เราก็ใส่ใจว่าเออเตือนยากเขา
ครับ
ก็ให้แกปรากฏได้กรรมของตนเองแหละนะครับอืม
ครับ ก็เลยปล่อยไปตาม
ครับ มาดูองค์นะครับดูองค์นะชัดเจนขึ้น สิกขาบทที่เจ็ดสิบหกอมูลกาสิกขาบทว่าด้วยการโจทภิกษุรูปอื่นอาบัติสังฆาทิเสสไม่มีมูลอาบัติมีองค์สี่หนึ่งผู้ถูกโจทเป็นอุปสัมบันสองอาบัติสังฆาทิเสสไม่มีมูลสามมีการโจทใส่ความสี่ผู้ถูกโจทรู้เนื้อความในขณะนั้นอนาบัติมีสามหนึ่งเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นโจทเองหรือให้ผู้อื่นโจทสองวิกลจริตสามอาทิกัมมิกานะครับ องค์สี่เห็นไหมผู้ถูกโจทเป็นอุปสัมบันภิกษุนะครับอาบัติสังฆาทิเสสไม่มีมูล เราไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้รังเกียจสงสัยจะหาเรื่องเขา มีการโจทใส่ความผู้ถูกโจทรู้เนื้อความในขณะนั้น พบองค์เข้าไปนาบัติปาจิตตี อนาบัตินี้มีแค่สามใส่ใจข้อที่หนึ่งนะครับเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเราเข้าใจว่าท่านต้องอาบัติสังฆาทิเสสจริงๆเราไม่คิดจะใส่ความนะมันอาจจะมีมูลอะไรบางอย่างนะครับเรื่องนั้นจะจริงหรือไม่จริงนะแกอาจจะต้องจริงหรือไม่จริงนะครับแต่เราเข้าใจอย่างนั้นจริงๆนะเราไม่คิดจะใส่ความเราก็บอกพี่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วนะแล้วพี่ต้องไปอยู่กรรมนะ เราเข้าใจอย่างนั้นจริงๆนะอย่างเงี้ยเราก็พูดไม่ได้หาเรื่องใส่ความนะครับอย่างนี้ไม่เป็นไร
อืม
เขาไม่กรจริตนะที่กรรมิกาไม่ต้องอาบัติอะไรนะครับ
เจอจังๆเลยแล้ว
อืมครับ อันนี้เพราะเพราะว่าทีบางอย่างมันเข้าใจผิดกันได้ใช่ไหมนะครับว่าทีภิกษุน่ะ อันนี้เขาจะว่าเขาไปจับต้องกายหญิงเนี่ยนะนะครับในมุมบางทีเขาไม่ได้จับต้องใช่ไหมแต่เราดูเหมือนว่าเขาไปโดนกายผู้หญิงอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยว่าท่านต้องปฏิเสธแล้วเนี่ย รับสังฆทานแล้วก็ไป ลวกใส่มือโยม ทางที่อาจจะไม่ได้โดนใช่ไหมไม่ไม่ได้โดนนี้นะนะครับแต่ถ้าเราไปเข้าใจผิดอย่างนี้นะถ้าไม่ปะอาบัตินะครับเพราะมันต้องมีจิตที่คิดจะหาเรื่องเขาด้วย
โอกาสครับ
ครับ
โจทด้วยอาบัติเบาห้ากองโจทอนุปสัมปัน
ครับ ครับ
ต้องทุกกฏ
ใช่ใช่ครับ
อนุปสัมปันนี่เราไปโจทย์นะครับ
เออเขาโจทเนนเขาหมั่นไส้เนนเขา
โจทเน
มันเนนแอบกินข้าวเย็นใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ตบยุงทุกวันเลยใช่ไหมเนนสมัยเนนเนี่ยตบยุงทุกวันเลยนะเนี่ยไม่ได้นะ นี่ไปหน้าบัตรเนี่ยอะไรนะปาราชิกของเนนนะตบยุงต้องไปต่อศีลใหม่นะเนนไม่รู้เรื่องเลยนะครับอยู่ดีหาเรื่องไปโจทเนนเขา
กินข้าวนี่ก็ขาดใช่ไหมครับกินอาหาร
เขาต้องทัณฑกรรมไง
อ๋อ
ศีลห้าข้อแรกเขาไปต่อศีลใหม่นะครับอย่างนี้นะ
ครับ
อยู่ดีหาเรื่องไปโจทเนนเนนกินข้าวเย็นแล้วเนี่ย
อืม
ไปแอบเดี๋ยวผลว่าไปแอบหาอะไรในตู้เย็นกินเมื่อวานเนี่ย
ครับ
นะนะไปถอทัณฑกรรมใช่นะเนนงงนะครับโอ้ยผมไปทำอะไรเนี่ยครับพี่มาหาเรื่อง
อะไรวะ
<laughs> ต้องดูให้ดีถ้าไปโจทเนนเกิดเจอเนนนักเลง
ยุ่งเลยนะ
<laughs> ยุ่งเลยครับ ท่านก็เลยว่าไม่ได้มองมาจากจิตที่เป็นอกุศลนะครับข้อนี้นะครับ
ตรวจคนละเรื่องแล้วเป็นเรื่อง
ครับครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ไม่มีปัญหานะครับ
ครับเรื่องจริงไม่มีปัญหาครับหรือว่าเราเข้าใจผิดก็ไม่มีปัญหาครับเราเข้าใจผิดว่าเขาต้องเนี่ยนะ
ไม่ได้เป็นอาบัติเนาะ
ข้อนี้ถือว่าจะจิตจะเป็นโทสะมูลจิตนะครับนะ มันจากโทสะสจิตตกะนะครับข้อนี้ ทุกขเวทนา คือเป็นโทสะเดียวครับ